สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่วนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถว ท่าเตียน วัดโพวัดแก้ว นะครับ ข้ามฟากวันนี้ก็เลยถือโอกาสข้ามฟากไปที่วัดแจ้ง หรือวัดอรุณนะครับ ก็ ค่าโดยสาร 4 บาท ต่อเที่ยวนะครับ เข้าไปกับ 8 บาท ผมพูดอย่างนี้แล้วกันก็จะได้สื่อสารกันตรงกัน นะครับ ก็ เคยไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต่างกรรมต่างวาระ เมื่อ2 ปีที่แล้วนี่ที่ไปมานี่ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงเดือน ธันวาอากาศจะเย็นลมเย็นมากครับ แต่วันนี้ไปค่อนข้างร้อน แต่ว่าการโดยสารทางเรือนี่ ถือว่าเป็นอะไรที่มีความสุขมาก อากาศเย็น นะครับ การเดินทางก็สะดวก ผมปิดเสียงทั้งหมดนะครับ เพราะมันมีเสียงเครื่องเรือ เสียงคุยกัน แล้วก็เสียงเพลง ซึ่งผมก็เบื่อหน่ายกับเรื่องลิขสิทธิ์เต็มทน นะครับ เอาใส่ว่าผมเอา เสียง พูดดีกว่านะครับ แล้วก็บางช่วงเนี่ยผมก็ใช้เพลงของ YouTube เองนะครับ ซึ่งมันบางทีมันก็ไม่ตรงกับเนื้อหาเท่าไหร่ แต่ก็ทำไงได้ครับ มันก็ต้องใส่เข้าไป นะครับ วันที่ไปนี่ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็มีเมฆมาก นะครับ ก็ถือว่าการเดินทางก็ ถือว่าสะดวกพอสมควรเลย นะครับ ตอนนี้ระหว่าง นั่งอยู่บนเรือนะครับกำลังจะออกไป บางช่วงบางตอนผมจะไม่บรรยายนะครับ ว่าอยากให้ชมภาพกัน ช่วงนี้ก็ชมภาพกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นฝั่งแล้ว พบเห็นอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยน กันเอง เพราะว่าบางท่านก็เคย เชื่อว่าหลายท่านไปมาแล้ว แต่มุมมองในการที่จะนำเสนอและมุมมองที่ไปเดินเนี่ย ผมเชื่อว่าจะไม่ ต้องมีการแตกต่างกันบ้าง แล้วแต่บุคคลนะครับ ชมภาพไปเรื่อยๆนะครับ ถึงท่าของฝั่งวัดแจ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบรรยายเป็นช่วงๆช่วงไหนไม่บรรยายผมก็จะ ใส่เพลงเข้าไปนะครับ ขึ้นจากท่า โป๊ะเรือได้นี่ซ้ายมือก็เป็นทางเข้าแล้วนะครับ ก็เป็นปกติของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญก็ คนไทยเข้าฟรีครับ คนต่างชาติก็เสียเงินค่าเข้าชม เป็นค่าบำรุงรักษาไป นะครับ ที่นี่การตรวจวัดอุณหภูมิใช้วัดที่ฝ่ามือนะครับ พอดี รีบเดินเพราะมีคนข้างหลังก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เห็นชัดเจน เริ่มเดินเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะคงจะเข้าไปที่ พระอุโบสถก่อนนะครับ โดยต้องผ่าน ช่องทางที่เป็น ยักษ์ทั้งสองตนเฝ้าอยู่นะครับ ที่เขาเรียกว่ายักษ์วัดแจ้ง นะครับ จะมีอยู่สองตนซ้ายขวาประตูทางเข้าด้านนอก นะครับ ก็ตรงจุดนี้คนขึ้นจากเรือมาส่วนใหญ่ก็เข้ามาเที่ยวนะครับ จะเป็นหนุ่มสาว เสียส่วนใหญ่ นะครับก็มา ผมว่าก็ถ้า ท่านที่ ชมคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะมาเที่ยวช่วงนี้น่าเที่ยวมาก เพราะว่า คนไม่เยอะส่วนใหญ่ก็คือคนไทยเกือบ 100% นะครับ แล้วก็การเดินทางสะดวกการที่จะถ่ายรูปการที่จะ เดินเนี่ยมันก็สะดวก เพราะคนน้อย นะครับก็สามารถที่จะ เลือกมุมแล้วก็อยู่ ถ่ายได้จนจุใจนะครับ นี่ก็ยักษ์ทั้งสองตนซ้ายขวา นะครับ สวยงามสง่า ดูน่าเกรงขามมาก นะครับ อันนี้ผมเดินเข้ามาด้านใน จะเข้ารั้วของ กำแพงพระอุโบสถนะครับ ก็ มี ตุ๊กตาจีนนะครับ เป็นรูปทหาร ยืนพิทักษ์ซ้ายอยู่ทั้งซ้ายขวา นะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นตุ๊กตาสัตว์ใน นิยายจีน ให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นนะครับ อันนี้เดินเข้ามาแล้วก็จะเห็นพระอุโบสถหลังใหญ่นะครับ ก่อนเข้าก็เลย สำรวจดูทั้งด้านซ้ายและขวานะครับก็จะเห็น เป็นพระพุทธรูปเรียงราย ผมเรียกไม่ถูกว่า วิหารลอยหรือเปล่านะครับ หรือเป็นระเบียงคดนะครับ ก็ถ่ายให้เห็นว่า วัดพระอุโบสถใหญ่มากแล้วก็สวยงามมาก นะครับนะ มองเห็นตุ๊กตาจีนเยอะมากเลยครับ มีทั้งตุ๊กตาที่เป็นทหารตุ๊กตาที่เป็นเด็กแล้วก็เป็นตุ๊กตารูปสัตว์ในเทพนิยาย นะครับ จะเห็นมีนักท่องเที่ยว สุภาพสตรีนะครับกลุ่มหนึ่ง แต่งชุดไทยเข้ามา ใน บริเวณภายในพระอุโบสถ แล้วก็มาถ่ายรูป แล้วก็มากราบไหว้พระขอพร นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของพระอุโบสถ ก็จะมีประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับซึ่งผมขออนุญาตที่จะไม่เล่าหรือว่านำเสนอ นะครับอันนี้ภายในพระอุโบสถ นะครับ ข้างในกว้างขวาง หลังคาสูงแล้วก็มีกิจกรรมฝาผนังด้านใน นะครับประตูบานประตูปิดเปิดแล้วก็ประตูหน้าต่าง ลงรักปิดทองสวยงามมากๆครับ อยากให้ท่านทุกท่านเข้ามาเที่ยวชมมากราบไหว้พระขอพรกัน นะครับช่วงนี้ประชาชนคนไทยลำบาก กันแสนสาหัส ก็ พูดได้เท่านี้ครับ อันนี้จะเป็นอุโบสถ สวยนะครับสวยเพราะว่าทำเป็นไม้คานไม้แกะสลัก นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับว่าใช้กล้องถ่าย ใช้กล้องจากมือถือถ่ายวิดีโอแล้ว มีปัญหาเข้าใจว่าไม่น่าเข้าใจว่าจะ เพี้ยนหรือว่าเพราะว่ามันเก่าแก่ นะครับแสงออกมาเลย มันไม่ใช่แสงธรรมชาติแสงมันขาวมากนะครับปรับยังไงก็ไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็ถ่ายออกจากด้าน หน้าอุโบสถลงมาให้ชมนะครับ ในซุ้มรอบอุโบสถสี่ด้านนะครับก็จะมีซุ้มเป็นตุ๊กตาจีน ทั้งที่เป็นตุ๊กตาทหาร นะครับแล้วก็เป็นตุ๊กตาของ คนสาวจีนนะครับผมถ่ายให้เห็นแค่2ตน2ตัวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตุ๊กตาของ มีทั้งคน แล้วก็สัตว์ในเทพนิยายอย่างที่บอกนะครับอันนี้มองให้เห็นมุมกว้างมุมสูงนะครับ สวยงามมากอันนี้ก็เป็นสัตว์ในเทพนิยาย ที่เรา จะเป็นของจีนนะครับ ก็ ในด้านซ้ายเดินทางออกจากประตูอุโบสถด้านซ้ายก็จะเป็น กระถาง ตะโก ดัดนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าสมัยผมเรียนมัธยมเนี่ย ช่วงนั้นดังมากและบูมมากราคาสูงมากๆนะครับ เพราะคนนิยม นำไปเป็นบรรณาธิการให้กับ นายพวกบรรดานายเพื่อเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ นะครับแล้วก็บางท่านก็ชื่นชมเป็นการส่วนตัวนำมาเลี้ยงไว้ไปดู ซึ่งถามว่าสวยงามไหมสวยงามมากนะครับ ก็ เอามารำลึกถึงพอได้เห็นกันความหลังก็เลยปรี่เข้าไปถ่ายเลยครับ ด้วยความที่ ถามว่าชอบเลี้ยงไหมชอบเลี้ยงแต่ผมเป็นคนที่มือร้อนปลูกผักพืชผักอะไร ก็ไม่ค่อยร้อนก็ไม่ค่อยรอดนะครับส่วนใหญ่จะตายหมด นะครับ ก็เดี๋ยวเดินจากอุโบสถผมคงจะ ให้ดูรูปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าตรงช่วงไหน อยากมีอะไรพิเศษผมก็จะเข้ามาแทรกเป็นระยะระยะนะครับ พระปรางตอนนี้บูรณะเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามมาก อันนี้ผมเดินขึ้นไปฐานพระปรางชั้น ไม่ได้ว่ามีกี่ชั้นนะครับ แต่ว่า พอขึ้นจากพื้นดินก็คือชั้นนี้เป็นชั้นหนึ่งเป็นชั้นแรกนะครับ แล้วก็ เดินได้แค่ชั้นแรก เดินได้รอบเลยนะครับ จะมีระเบียงทางเดิน ส่วนชั้นต่อไปประตูปิดตายทั้ง4ด้านนะไม่ให้ขึ้น นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ถ้าเป็นคนต่างชาตินี่น่าจะตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับ การที่มาได้มาสัมผัส ตัวจริงๆ นอกจากรูปถ่ายที่เขาทำโปรโมชั่นเอาไว้ โปรโมทเอาไว้นะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ อยู่ตอนมาหลายครั้งก็จริงก็ไม่เคยได้ขึ้น เพราะว่าอยู่ในระหว่างบูรณะ ตลอดนะครับ ก็ นี่จะเห็นนะครับว่าประตูเขาทั้งสี่ด้านนะครับ จะถูกมัดเอาไว้ไม่ให้บุคคล นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไป นะครับ ก็เพราะอันนี้ผมเห็นด้วย อันนี้เป็นทางเดินนะครับ ก็สวยงามครับ มี ฐานของ พระปรางเนี่ยนะครับทำประดับด้วยชามกระเบื้องสีนะครับ หลากสีสวยงามดูทำออกมาดูดีมากๆนะครับ อันนี้เป็น พระปราง ที่ลายรอบของพระปรางองค์หลักนะครับ นี่จะเห็นสาวหนุ่มสาวแต่งชุดไทย มาถ่ายรูปหน้าตา ทั้งหล่อทั้งสวยทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่า ก็ถ่ายแอบถ่ายได้นิดนึงเพราะว่า ไม่สะดวกในการที่จะไปถ่ายตรงๆ นะครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้มีกฎหมายเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์การถ่ายออกมาแล้วว่า เราไม่สามารถจะถ่ายได้ยกเว้นว่าเขาอนุญาตแล้ว ไม่งั้นจะมีความผิดนะครับแต่ได้ข่าวว่าจะเริ่มใช้ปีหน้า นะครับ สวยงามมากครับ อยากให้ทุกท่านมีโอกาสได้ไปเที่ยวชมนะครับ จะเห็นว่าสูงชันนะครับ มองจากชั้นฐานที่ยืนมองยืนอยู่เนี่ยสูงชันมาก น่าจะอันตรายในต่อการที่จะ ขึ้นไป ของนักท่องเที่ยว นะครับ อันนี้เห็นด้วยครับ เดินชมกันก่อนนะครับ เดินชมไปเรื่อยๆครับ จะเห็นฐานของพระปรางนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยมาก จริงๆ อันนี้ก็เป็น ดอกไม้นะครับทำมาจากชามกระเบื้องสีนะครับ มาประกอบเป็น ดอกไม้ นะครับ ผมถ่ายค่อนข้างจะมุมค่อนข้างจะ จำเจไม่หลากหลายนิดนึง ในตัวองค์พระปราง เพราะว่าสวยงาม นะครับ เพราะว่า อยากนำเสนอหรือว่าตัวผมเองก็อยากดู ในหลายๆมุมนะครับ ได้เห็นความสวยงาม ของพระปรางแห่งนี้ ซึ่ง เชื่อว่าทุกคนที่มาเที่ยวชมเนี่ยจะเกิดความประทับใจ มากๆนะครับ พื้นที่ไม่มากนะครับ เดินกัน สบายๆ นะครับ ยิ่งช่วงนี้คนน้อยๆนี้ดีมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของวิหารน้อยนะครับ จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปสมัยธนบุรีนะครับ แล้วบานประตูนี่แกะสลักได้สวยงามมากๆไม่ เข้าใจว่าบูรณะแล้วนะครับ มีฐานด้านหน้าของประตูทางออกเนี่ยจะมีดอกกระเจียวอยู่ ที่เห็นก็จะมีอยู่ซุ้มนี้ซุ้มเดียวนะครับ ไม่ทราบว่าซุ้มอื่นมีหรือเปล่า ผมเห็น เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีที่อื่นก็ แย้งได้เลยนะครับ สวยงามมากครับ เชื่อว่าแล้วก็หลายๆตอนที่ยืนดูเนี่ยหลายๆคนที่เดินผ่านเนี่ยก็มาถ่ายรูปกัน นะครับอันนี้วิหารน้อยนะครับ ก็ข้างในข้างๆจะแคบนิดนึง แต่ว่ามีพระอยู่ข้างในแล้วก็ เข้าใจว่าถวายสังฆทานด้วย แล้วก็ ไหว้พระขอพรด้วยนะครับ ท่านก็เทศไปด้วย นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาจุดหนึ่ง ซึ่งคิดว่าทุกท่าน มา กับผมก็คงแปลกใจเหมือนกัน อันนี้สาวที่จะ มีชุด มีกระโปรงผ้าถุงไปด้วยนะครับ ไปถ่ายรูป อันนี้ก็ไม่มากับมือ อันนี้ครับเป็นต้นมะขาม แล้วเขา ทำแบบเล็มจนให้มันแตกใบอ่อนนะครับ แล้วก็เป็นสีใบอ่อนล้วนๆ มันสวยงามมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เสียดายฮะ มันช่วงที่ถ่ายเนี่ยมันฟ้ามันครึ้มมาก แล้วก็กล้องไม่สะ มันก็ดึงภาพไม่สะดวก ด้านข้างของร้านซุ้มร้านกาแฟจะเป็นจุดนี้ครับ มี ข้างกว้างพอสมควร แล้วก็มีพนักเก้าอี้ให้นั่งนะครับ พื้นเป็นหญ้าเทียมนั่งสบายปลอดโปร่งนะครับ ก็ นั่งอยู่ครับ แมวก็มีแมวเหมียวกระโจนขึ้นมานะครับ สำหรับ สาวๆมีชุดไทยให้เช่านะครับ เพียง100 บาทนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาเที่ยวชมกดไลค์กดแชร์ อันนี้เป็นสาวสวยมาถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณมากๆอีกครั้งครับ สวัสดีครับ